ท่านผู้ชมครับ มาถึงคู่สองวันนี้นะครับชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะยี่สิบแปดปอนด์เนี่ย ฝ่ายแดงก็คือเพชรอุบลนะครับส.บางครุน้ำเงินเทวดาเล็กนะครับ ก็ทอเมืองเถินครับ
แอนตาซินยังมีรางวัลเตะก้านคอศอกกลับเขารอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทครับ ขอบคุณแอนตาซินจะรักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจูกเสียดแน่นนะครับโดยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้การสนับสนุนสปะหน้าไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดโอ้ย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 เกิดเหตุอะไรหรือเปล่าครับอุ้ย นี่ครับฮะ
ยุติเลยครับ
โอ้ย
ยุติเลยครับเพราะว่าตายังลอยครับ ตายังลอยแล้วก็เกิดบาดแผลแตกครับ คือกรรมการก็มองที่แววตาแหละครับแม่หมิง
นี่เลยครับมาแล้วเลือดโกกเลยอ่ะเลือดโกกเลยนะครับโอ้โห สุดๆเลยนะครับวันนี้นะครับเทวดาเล็กนะครับ ทอเมืองเถินนะครับมา ทอเมืองเถินทอเมืองเถินดูโอ้โหดูดูซ้ายนะครับซ้ายเดี๋ยวขอดูอีกทีนึง นี่แหละครับเทวดาเล็กนะครับ อ้าวลูกไหนที่แตกขวาหลุดปุ๊บ ยังนี่แหละครับปักษาแหวกทีเดียวเลยฟันเลยนะครับเต็มเลยโอ้โหนี่วิ่งใส่เลยอ่ะนาทีทองไม่เลี้ยงเลยปังเข้าไปฟันลูกนี้นะครับ แล้วเอียงกระเทเล่วิ่ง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 แทงอีกดอกหนึ่งลูกนี้ตามเลยนะครับลูกนี้ลูกแถมฟันลูกนี้แหละนี่แหละครับแต่ก่อนแต่ก่อนแล้ววิ่งใส่เลยนะครับน้ำเงินนี่แหละครับเทวดาเล็กนะครับทอเมืองเถินโอ้โห ไม่เลี้ยงเลยต่อยแบบไม่เลี้ยงไข่เลยแตกด้วย โอ้ สุดๆเลยนะครับยกนี้ยกสาม